สวัสดีครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องความคิดหน่อยนะครับ เขาบอกเราว่าถ้าเรายังไม่ประสบความสำเร็จหรือว่ายังไม่มั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยเพราะว่า เราอาจจะยังคิดไม่เป็น เราอาจจะยังคิดไม่ได้ แต่หลายๆคนก็แย้งว่าทุกคนมีความคิดคิดมากมายแล้วแล้วคิดยังไงที่บอกคิดไม่เป็นแล้วจึงไม่รวยนะครับ วันนี้ผมไปเจอข้อความหนึ่งซึ่งน่าสนใจมาก เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้ทักทายกันนิดหนึ่งนะฮะไม่ได้เจอกันนานทิ้งช่วงไปเยอะพอสมควรนะครับสำหรับ Akeinspire By Dr.Thanom Deesoi แล้วก็ คลิป วิดีโอทางชวนคุณรวยด้วยอสังหาโดยใช้เงินคนอื่นนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องนี้ที่ผมฟังแล้วผมเอะใจมากเลยนะครับ เพราะว่า คนที่พูดเนี่ย เขาบอกเล่าให้ฟังว่าบางทีชีวิตของพวกเราเนี่ย คือเคยทำอย่างไรก็ยังทำอยู่แบบนั้น เคย มีรายได้จากไหน เราก็ไม่กล้าที่จะฉีกแนวออกไปจากจุดนั้น ตื่นขึ้นมาก็ไปทำงานเหมือนเดิม โดยที่ผลลัพธ์ก็ซ้ำๆเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ มันเกิดอะไรถึงได้มีความแตกต่างจากคนกลุ่มหนึ่งที่เขาประสบความสำเร็จ แต่ว่าอีกคนกลุ่มมากเลยที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ มันมีคำสั้นๆ เขาบอกว่าเพราะคิดไม่เป็น ไอ้เพราะคิดไม่ได้ แล้วผมมาดูว่าไอ้ละคำว่าคิดเป็นกับคิดได้เนี่ยมันคิดกันยังไงอ่ะเรามาตีประเด็นตรงนี้นะครับ วันนี้ชวนคุยเรื่องความคิดแล้วกันนะครับ มันมีหนังสือเล่มหนึ่งเขียนไว้ว่า คิด แล้วรวยนะฮะ Think and Grow Rich ของนโปเลียนฮิลนะฮะซึ่งเป็นหนังสืออมตะเล่มหนึ่ง ใครอาจจะหลายคนอาจจะเคยอ่านนะครับ แต่ว่าผมคงไม่ได้โยงหนังสือเล่มนั้น แต่ว่ามันเป็นองค์ความรู้ที่สะสมมันเป็นสิ่งที่เราพยายามที่จะเอาหลายๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างมาประยุกต์ใช้นะครับ จนทำให้เรานั้นสามารถที่จะพอได้มองออกว่าเอ๊ะอะไรที่ทำให้คนคนหนึ่งนั้นเขาไปไกลได้กับคนจำนวนมากนะครับ อาจจะมีคนที่ประสบความสำเร็จไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปหรืออาจจะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับน้อยนิดแต่คนเหล่านั้นน่ะ ทำไมเขาถึงไปได้ไกลขนาดนั้นนะครับ แล้วคำว่าคิดคิดเนี่ยมันคือคิดยังไงนะฮะ จริงๆคำว่าคิดเนี่ยมันมีบางคนเขาบอกว่าไม่สำคัญหรอกว่าเราเนี่ยอายุเท่าไหร่ สำคัญว่าเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอเมื่อเราคิดได้ไอ้คำว่าคิดได้นี่คือคิดอะไรนะฮะผมลองยกตัวอย่างสั้นๆให้ฟังนะว่ามีลูกศิษย์คนหนึ่งเขาบอกว่า เขาเรียนจบมาคะแนนก็ดีด้วยนะฮะแล้วก็พอเข้าไปทำงานเป็นเซลล์ที่รับเงินเดือน แล้วเดือนหนึ่งเขาได้เดือนหนึ่งประมาณ สองหมื่น บาท พอ สองหมื่น บาทเนี่ยปีหนึ่งก็คิดคำนวณได้ สองแสนสี่ สองแสนสี่ ต่อปีเนี่ยเขาเริ่มคิดว่า เขาทำเวลาเท่ากันเนี่ยทำงานเหมือนเหมือนกันเนี่ยมันมีงานอะไรที่ได้รายได้มากกว่า สองแสนสี่หมื่น ต่อปีไหม นั่นคือคำว่าเริ่มฉุกคิด แล้วก็เริ่มเปลี่ยนวิธีคิดพอเขาว่าคิดได้คืออะไรฮะเขาก็หาวิธีว่ามันจะมีธุรกิจอะไรที่จะทำให้เขาไปได้ลักษณะนั้นให้ได้มากกว่านี้นะครับแล้วในที่สุดเขาก็ไปศึกษาเรียนรู้ว่า เออมันมีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่ทำให้สามารถที่จะมีรายได้อาจจะมากกว่า สองแสนสี่หมื่น ต่อปีด้วยซ้ำไปมากกว่าเดือนละ สองหมื่น ต่อไปไอ้มากกว่าเดือนละ สองหมื่น ด้วยซ้ำไป เขาก็นึกถึงอาชีพที่ทำก็คืออาชีพนายหน้านะครับเขาก็ลองไปหาความรู้แล้วก็ไปเข้ากลุ่มที่เขาเป็นนายหน้าปรากฏว่าหลายคนที่ประสบความสำเร็จนั้นเป็นนายหน้าก็มีรายได้หลักล้านคำว่าหลักล้านนั้นมันหมายความว่ามีรายได้มากกว่าเขาสี่เท่าตัวห้าเท่าตัวนะครับแต่หลักล้านนั้นหลายคนก็หลายล้านนะผมมีลูกศิษย์คนหนึ่งเพิ่งมาเล่าให้ฟังเมื่อ เอ่อเร็วๆเนี่ยนะครับมาเรียนนะฮะก็ฟังดูแกนะฮะเป็นโสดอยู่คนเดียว ลาออกจากงานประจำนานแล้วเราก็มาทำอสังหาโดยโดยเฉพาะการเป็นนายหน้านะครับแล้วก็เพิ่งปิดจบเคสไปมูลค่าร้อยกว่าล้านมีเงินโอนเข้าบัญชีไปสามล้านบาทนะครับเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่แบบผมกำลังจะถึงจุดสิ้นสุดหรือตกอับแล้วแต่ว่ามันก็จะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราเพียรพยายามไว้มันเกิดดอกออกผลหรือมันงอกเงยขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าของของคนนั้นนะฮะกลับมาย้อนกลับมาที่ผู้หญิงคนนี้อีกทีหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่า พอเขาคิดฉุกคิดแล้วเขาก็คิดได้ว่ามันน่าจะมีอาชีพอื่นแล้วเขาก็แสวงหาแล้วเขาก็เป็นนายหน้า เชื่อไหมครับว่าเขาลองทำอาชีพนายหน้าอยู่หกเดือนแรกนะครับด้วยความรู้ที่ตัวเองยังน้อยประสบการณ์ตัวเองยังไม่มีนะครับไม่เกิดผลลัพธ์แต่พอเข้าเดือนที่แปดนะครับพอเข้าเดือนที่แปดเขาทำค่านายหน้าไป หกแสน บาทต่อหนึ่งเคสที่เขาขายได้เขามองว่าเขาทำงานมาแปดเดือนเนี่ยแล้วเขาได้เงิน หกแสน บาทเนี่ยมันคุ้มกว่าที่เขาไปทำงานประจำที่รายได้มั่นคงชัวร์ๆเลยเดือนละ สองหมื่น บาทปีหนึ่ง สองแสนสี่ บาทเขาเขา สองแสนสี่ ถ้าเขาบอกว่าเท่ากับเขาทำงานมาแล้วสองปีกว่าอันนี้คือคำว่าคิดได้นะฮะนี่คือคิดเป็นเริ่มคิดเป็นแล้วนะครับ แต่เขาคิดต่อมาอีกนะฮะเขาคิดต่อมาอีกว่า เอ๊ะนอกจากการเป็นนายหน้าแล้วเนี่ย มันจะทำรายได้อะไรที่มากกว่าการเป็นนายหน้าบ้างนะครับมันจะทำกำไรเพราะว่านายหน้าเนี่ย คือคือจริงๆอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันจะมีต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะครับคนที่เก็งกำไรอาจจะได้แค่ปลายน้ำคนที่เป็นนายหน้าเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งของปลายน้ำด้วยซ้ำไปนะครับแต่คนที่กินตั้งแต่ต้นกลางแล้วก็ปลายน้ำก็คือคนที่เป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ถูกไหมฮะกินตั้งแต่ต้นกลางแล้วก็ปลายน้ำเพราะว่าเขาหาตั้งแต่ที่ดินยังไม่ สุกที่ดินยังเป็นที่ดินดิบเหมือนหมูทั้งตัวนะฮะเสร็จแล้วเขาก็มาพัฒนาเหมือนการแล่หมูแยกชิ้นส่วนอะไรต่างๆแล้วเขาก็ขายดังนั้นเขาก็ได้กำไรทบที่หนึ่งทบที่สองทบที่สามนะฮะเขามาสร้างมาอะไรเขาขายนะครับเขาก็มองหาว่าเออการเป็นนายหน้ามันต่อยอดอะไรได้บ้าง แต่ถ้าไปสร้างขายความรู้เขาก็ยังไม่ถึงแต่เขาบอกว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งคือง่ายมากเลยพอเขาเวลาเขาไปเป็นนายหน้าเขาไปเจอบ้านเก่าๆ พอเจอบ้านเก่าเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ เออมันเพิ่มมูลค่าได้ไหมภาษาอังกฤษภาษาธุรกิจว่ามัน add value ได้ไหมนะครับมันเพิ่มมูลค่าด้วยการทำอะไรด้วยการ renovate เขาก็เลยถือว่าการ renovate คืออาชีพที่สองเขาแล้วหลังจากนั้นเขาก็ลอง renovate ดูนะฮะเขาก็เริ่มนี่เขาเรียกว่าคิดได้ step ที่สองคิดเป็น step ที่สองนะฮะ แล้วปรากฏว่าจากกำไรที่ได้แค่ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ใช่ละทีนี้กำไรจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วถ้าเราคิดที่ อาร์ โอ เอ หรือว่า อาร์ โอ เอ คือ return on assets asset ก็คือเงินของตัวเองที่มีเช่นคุณจะเอาไปแค่มัดจำ ห้าหมื่น แต่คุณขอเวลาเขาหกเดือน หกเดือนนี่แปลว่าสินทรัพย์ของคุณมีแค่ ห้าหมื่น นะที่คุณเอาไปลงนะครับไม่ใช่มูลค่าของทรัพย์สินที่คุณไปทำนะเกิดคุณได้กำไรมา ห้าแสน เกิดคุณได้กำไรมาล้านหนึ่งจากการ renovate และขายเท่ากับว่าคุณได้ return on assets หรือ อาร์ โอ เอ กี่เปอร์เซ็นต์ลองคิดดูแล้วกันนะครับถ้าล้านหนึ่งก็คือจาก ห้าหมื่น ไปล้านหนึ่งมันเท่ากับ ยี่สิบ เท่านะครับก็คือ สองพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ <coughs> นี่คือสิ่งหนึ่งที่ มันจะเกิดจากการคิดได้นะครับแล้วต่อมาเขาเขาคิดไกลกว่านั้นอีกว่าถ้ากำไรประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหรือว่า ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันน้อยมากแล้วมันมีวิธีการที่ได้กำไรมากกว่านี้ไหมอ๋อมันมีสิก็คือคนพวกที่เป็นนักพัฒนาพอเขาคิดได้อย่างนั้นนะฮะเขาก็มา take course มาเรียนรู้จากผมแล้วก็ออกไปทำเป็นโครงการเป็นโปรเจกต์นี่คือผมลองดูนะฮะกระบวนการในการคิดของคนเราเนี่ยมันเป็นอะไรมันเป็น step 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 ลักษณะนี้นะฮะดังนั้นอันดับแรกเราต้องคิดก่อนนะครับเอ่อเราต้องหยุดก่อนหยุดก่อนหมายถึงว่าหยุดในสิ่งที่เราทำปัจจุบันเนี่ยทำไมเราถึงทำปัจจุบันเนี่ยค่อยๆทำทำไมทุกวันนี้เรายังทำแบบนี้ถึงมาได้ผลแค่นี้เออมันมีวิธีการที่ทำมากกว่านี้ไหมนี่คือวิธีการที่เราจะค่อยๆหยุดคิดนะฮะเสร็จแล้วเราก็มาคิดต่อไป คิดถึงความเป็นไปได้ข้อที่สองก็คือคิดถึงความเป็นไปได้หรือคิดในเชิงบวกมันมีวิธีการอย่างอื่นอีกไหมที่ชีวิตเรามันจะเป็นแบบนี้คิดเชิงความเป็นไปได้ เราหาความเป็นไปได้ใหม่ๆในชีวิตของเรานะครับดังนั้นเอ่ออย่างคนนี้เขาก็บอกว่าเอ๊ะถ้าเราเกิดว่ามีความชำนาญในการขายมันมีขายอย่างอื่นที่มันไม่ใช่รายได้ประจำผูกขาดลักษณะนี้แต่มันมีรายได้ที่ขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถรายได้ที่ขึ้นอยู่กับความเพียรพยายามของเรามันมีไหมนะครับอันนี้ก็คือวิธีคิดความเป็นไปได้ พอคิดความเป็นได้นะฮะเดี๋ยวผมใช้คำว่าคิดเป็นกันนะคิดได้กับคิดเป็นเนี่ยเอาเอามาสักสี่ข้อนะหนึ่งคือคิดเป็นไปได้สองคิดทางบวก คิดทางบวกไม่ได้หมายถึงว่ามองโลกในแง่สวยไอ้พวกโลกสวยในมองโลกในแง่ดีทั้งหมดแต่หมายถึงว่าหา หาประโยชน์จากสิ่งที่เราเจอหรือสถานการณ์ที่เราเกิดว่าที่เราเจอว่าเราได้อะไรมันอย่างเช่นคนนี้เขาบอกว่าเขาเขาคิดในแง่บวกก็คือว่าถ้าเขายังขายไม่ได้ณวันนี้ผ่านไปหกเดือนแต่ถ้าเขาขายเคสนี้ได้เนี่ยเพราะว่าทรัพย์เริ่มเข้ามาในมือเขาแล้วเขาคำนวณดูแล้วว่าเฮ้ยฉันยังมีเวลาอีก ปีหนึ่งหรือสิบสองเดือนเนี่ยฉันขายเคสนี้ได้เนี่ยฉันก็ยังจะได้เงินมากกว่าที่ฉันทำงานสิบสองเดือนที่ผ่านไปถ้าฉันยังอยู่ที่เดิมอันนี้คือเขาเรียกว่าคิดเชิงบวกแม้ว่าตอนนั้นเขาจะยังไม่ประสบความสำเร็จเขายังล้มเหลวอยู่นะครับอันนี้ก็คือคิดมันมีสองวิธีหนึ่งหนึ่งคิดถึงความเป็นไปได้สองคิดเชิงบวกสามความคิดสร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์ก็คือว่าคนเราถ้าไม่ยอมแพ้คนเราถ้าอยากจะ ให้มันประสบความสำเร็จเราต้องพยายามที่จะเรียนรู้ให้มากพอเรียนรู้แล้วมันจะเกิดความคิดสร้างสรรค์หมายถึงว่าเอาสิ่งที่เราเรียนต่างๆเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาของเรามาทำในสิ่งที่เรากำลังติดค่อยๆเก็บนะครับบางทีก็ เห็นเขาทำแบบนี้เราอาจจะประยุกต์ใช้จากเขาหรือคิดวิธีใหม่ๆที่แตกต่างจากเขาแต่ว่ามันก็ต้องมีพื้นฐานมาก่อนในการที่เราจะมีความรู้อันนี้เขาเรียกว่าความคิดสร้างสรรค์หนึ่งนะฮะคิดถึงความเป็นไปได้คิดบวกคิดสร้างสรรค์และสุดท้ายคุณต้องยืนหยัดและคิดที่จะไม่ยอมแพ้จนกว่าจะประสบความสำเร็จนะฮะนี่คือคำว่าคิดเป็นนะเมื่อไหร่ที่เรายืนหยัดว่าเราจะต้องมุ่งหน้าไปสู่เส้นทางที่เราต้องการให้ประสบความสำเร็จในที่นี้ผมหมายถึงว่าเป้าหมายที่เราอยากจะได้ไม่ใช่วิธีการหลายคนไปยึดวิธีการเป็นสิ่งที่ตัวเองคิดว่าจะต้องเอาวิธีนี้แต่ว่าผมหมายถึงเป้าหมายนะฮะเช่นเป้าหมายว่ายังไงอย่างที่เราอยากจะรวย ถ้าเราอยากจะรวยอยากประสบความสำเร็จในอะไรก็แล้วแต่เราอยากจะมีเงินมีอิสรภาพทางการเงิน เราเป็นนายหน้ามันไม่สำเร็จเราไปทำอย่างอื่นได้ไหมแต่ว่าเราไม่ทิ้งเป้าหมายเราไม่ยอมแพ้ที่เราจะรวยนะครับเราไปทำธุรกิจขายตรงได้ไหมเราไปทำอสังหาริมทรัพย์ตัวอื่นได้ไหมเราไป ไม่รู้อ่ะมันมันมีอีกหลายๆเส้นทางเราจะไปเทรสไปหาความรู้ผมเห็นหลายคนก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับไปทำธุรกิจแขนงอื่นๆนะฮะหรือคุณจะไปขายของออนไลน์ทุกอย่างแต่เป้าหมายคุณคุณต้องไม่ยอมแพ้ต้องไม่ยอมศิริราบกับมันนะฮะนี่คือวิธีคิดวิธีที่สี่นะครับอันนี้ก็ฝากพวกเราว่าถ้าอยากรวยนะครับอย่าเป็นคนคิดไม่เป็นต้องเป็นคนที่คิดเป็นแต่เราคิดแล้วไม่พอเราต้องลงมือทำแต่ถ้าเราคิดย้ำย้ำซ้ำๆแล้วคิดถึงอนาคตที่มันโชติช่วงชัชวาลโอ้โหครับภาษาตรงนี้นะฮะอาจจะเก่านิดหนึ่ง ที่มันเจิดจ้านะฮะที่คุณอยากจะเป็นอะไรก็ได้อยากทำอะไรก็ได้อยากไปไหนก็ได้อยากมีอะไรก็ได้แล้วคุณอยู่กับที่ไม่ติดแน่นอนแล้วคุณก็จะลุกออกไปทำอันนี้คือวิธีที่เราจะต้องคิดให้เป็นก็คือคิดแบบนี้นะฮะคิดอย่ายอมแพ้คิดสร้างสรรค์คิดบวกคิดถึงความเป็นไปได้นะฮะลองดูนะฮะสี่ตัวที่ผมยกตัวอย่างมาให้พวกเราฟังผมสังเกตจากคนที่ประสบความสำเร็จหลายๆคนเขาก็จะคิดลักษณะนี้นะครับหลายคนไปแล้วไปไม่ถึงฝั่งก็จะโดน อุปสรรคเป็นตัวบล็อกไว้แต่เขาขาดความคิดคำว่าไม่ยอมแพ้นะครับเขาคิดเพียงแต่ว่าอนาคตเขาคงมีแค่นี้แหละแล้วเขาก็ยกเลิกไปนะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะฮะดังนั้นฝากพวกเรานะครับผมมีงานใหญ่งานหนึ่งที่สำคัญมากแล้วก็เป็นงานที่นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ทั่วประเทศ จะใช้คำว่าทั่วโลกก็ได้นะครับสำหรับคนที่สนใจบินมาร่วมงานนี้ทุกปีนับพันนะฮะเป็นงานครบรอบปีชวนคุณรวยด้วยอสังหาโดยใช้เงินคนอื่นปีนี้ครบรอบแปดปีเลขสวยมากวันที่แปดตุลาครบรอบแปดปีรวย infinity เลขแปดเวลาเราพลิกกลับให้มันเป็นตะแคงมันเป็น infinity แต่ความหมายของผมก็คือว่าถ้าคนที่คิดเป็นคิดได้และคิดเป็น แล้วลงมือทำในการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าเขาจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่เขาจะหาทางพลิกแพลงแล้วเขาหาจะทางสร้างสรรค์แล้วเขาไม่ยอมแพ้แล้วเขาคิดถึงแต่ความเป็นไปได้แล้ววันนั้นความสำเร็จของเขาจะเกิดขึ้นต่อเนื่องต่อเนื่องอย่างยั่งยืนไม่มีที่สิ้นสุดตราบใดที่เขายังทำต่อไปเรื่อยๆเขาก็ยังทำได้ผมมีตัวอย่างชีวิตของพวกเราหลายคนเลยนะครับที่จะมาเป็นไอดอลเป็นแบบอย่างเป็นโมเดลธุรกิจว่าทำไมทำมา ห้าหก ปีทำมาสิบกว่าโครงการนะครับทำมามูลค่าเป็นเป็นพันพันล้านแล้วจากที่มาเริ่มต้น เรียนไปจากผมเนี่ยยังไม่เคยทำเลยเนี่ยนะครับแล้วณวันหนึ่งเนี่ยเขาประสบความสำเร็จแล้วยังประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องและยังมีผลงานอย่างต่อเนื่องเนี่ยเขามีวิธีคิดอย่างไรวันนั้นเราจะกลั่นเอาเฉพาะแก่นจริงๆของแต่ละคนนะครับ สิบห้า โมเดลความสำเร็จนะครับวันที่แปดตุลาอย่าลืมนะฮะถ้าพวกเราสนใจพวกเราก็สามารถที่จะมาจอยงานที่มีการรวมตัวของนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์มากที่สุดในประเทศไทยในห้วงระยะเวลา สามสี่ ปีที่ผ่านมายังไม่มีงานไหนที่มากกว่าพันคนทำสถิติสูงสุดถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คนนะครับวันที่แปดตุลาคมเราจะได้เจอกันนะครับขอบคุณสำหรับการติดตาม คลิปนี้แล้วก็ทางช่อง YouTube เอก Inspire by ดอกเตอร์ถนอมดีสร้อยแล้วก็ทาง Facebook เพจชวนคุณรวยด้วยอสังหาโดยใช้เงินคนอื่นนะครับแล้วเราพบกันที่ความสำเร็จครับ